อ้าวบัดนี้หันจากกสินมาลงสุดสะเนียนทางสั่นจักหน่อยอ้าวพี่น้อง โอละนอ นวลนวลเอ๋ย เอาหันนี่นี่ขันว่าซ้ำนั้นไปสาก่อนนอละนายบรรละยายคำก่อนไปต่อเติมตามเรื่องสีเดืองหัวก่อนไปรอฟังบ้านใหม่เดืองหัวก่อนไปรอฟังบ้านใหม่สัตว์ไทยพี่น้องฟังบ่ละบอนเดิน เบาซ้ำนั้นไปเดินดงเขาป่าปะดาปะดาแต่งเรื่องไปดาแม่นยามนำออกย่อยไปย่อยอย่างทางไปในไผเกี่ยวโกกเนินสูงคอยว่าดอยดุงดันไปเดินดันดุงดันมุขมาดเมียนมองไม่มุขนาขึ้นนั่นเร็วขึ้นละไปโคกป่าวา ลำนี่กะว่าเพียงสาบสาลับเป็นก่อนลำหาเพียงสมไม่นะแม่ดอกอะไรละหอมนิ่มหอมนวลดอกอะไรละหอมนิ่มหอมนวลกินนั่นมาเชยจวนไปกวนใจกองจันจุกกระทากเทาวันเจ้างามอลามตาก มองดูตักคุณหน้าสอดใจสมสะเบงนี่กะพุงมันเลงสอดเจียวเจยสม บาดนั่นนาลำนั่นเลียวเนี่ยว่าลมทางตอนมันหอมไตโอนี่มันแม่นดอกอีหยังละวะตีนวลเอ่ยสู่เอ่ยแฟนลำพี่เอ่ยมันหอมไตอินลีนะแม่ดอกสร้างเราไปเดินเดาดวนดม กลมนั่นได้ขันยานต่อยตำต่อละวะต่อตำตีนละวะตีนตำตกไปต่อยตำต่อตองผู้ตองต่อยติวไปตกตำตีนแตกตกว่าตกกระตงแต่ลงลงเฮาในห้องโดว่าพุงวงดวนละห้องขอบคุณครับ ดวนละหงต่อยจันเดินเดียวในไผ่เกี่ยวนี้นกกะนาแนวไปเจอพิสมไม่ผู้ศอกใส่สะแบงดันหัวละหันเหินหาละบีละเบิ้นออกเบินบัดแตงไม่ไทยดาวออกกะสันอาสจันจวนเจีย
เท่าๆว่าเอาวะว่าให้ปะ
จำจวนเจียจำใจผู้เจียละจาผู้จอกจานพาไปเดินดันผู้เดียวเดียวกอบกุบประกุมกอบกุมกันหัวละหันเหินหาละปาหางน้อยเอาละเบิดตอนนี้ก็ลงนี่บ่เดิน อ้าวลงทางเตยจักหน่อยเนาะหมอแค่นเอาเตยผู้ใช้สงให้จักบาทกันดูอ้าว โอ้ยคำเอ้ยจังว่าละน้องหมอลำจังว่าละน้องหมอลำคันเลียวเห็นหน้า เลียวเห็นหน้าเข้ามานั่นคือกระดาษละพออยากวาดรูปไว้ วาดรูปไว้ไปให้อีแมงกันน้อยดองแดง น้อยดองแดงให้ไอ้แตงจากแสนอายสิขายหมอแขนแต่งแป้นไปนอนซ้อนกินบ่เป็นพี่หมอลำนั่นก็ว่าสิปอนคันนอนบ่หลับพี่หมอลำนั่นก็ว่าสิก้อมพี่หมอลำนั่นก็ว่าสิก้อมหอมบ่หอมไอ้ก็ว่าสิกลมบ่หอมไอ้ก็ว่าสิกลมดมน้องอยู่ยังคืนโอ้ยดอกนวลหน้าหนานวลหนานวลหน้าหนานวลหนาอย่าป่าอย่าไล่กันเด้ออย่าป่าอย่าไล่ดอกกันเด้อ
คันว่าพุทธไทยสงฆ์ก็จะมีแต่บุรีรัมย์เท่านั้นนะ ย้อนย้อนไปอีสานใต้นะ
ดวงดอกไม้นี่นะดวงดอกไม้นี่นะดวงมาลาน้องนี่เอ้ยยามเมื่อลมพัดเชยมันสั่งหอมในสวงว่าแล้วเด็ดเอาดวงพวงมาลามาแซมเก่าลูกประทันนี้เต็มเต้าเจ้าละเป็นของไข่ ของไข่เจ้าละจะแม่นเลียนเขียนพักแวนนอนละแม่นเกลือคำสร้างมาไปเกิดกรรมกะสินคำบอนได้นี่อยู่สร้างมาเกิดรับหลอนนี่จะสร้างมานอนรับลีสร้างมาเกิดอยู่พี่ตาไอซองบ่เห็นโอ้ยดอกนวลนานานวลนานวลนานานวลนาอย่าป่าอย่าไรกันเด้ออย่าป่าอย่าไรดอกกันเด้อ <coughs> ปีปลีปีปิด
ตีตะลีตีตุ๊ด <laughs> เอาจะใส่ละอันน้องอัน แม่ออมสินไหม น้องออมสินอยู่ไหนครับ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เชิญครับ มาอุ่นเครื่องทาน้องออมสินนะใส่ มาไหมโอเด็กชายศักดิ์สิทธิ์ครับ เอาอุ่นเครื่องทาน้อง ออมสินนะ
ล่ำเป็นบ่เนาะบ่ได้ล่ำดน เอาหมอล่ำผู้ยิ่งไปใส่นี่ มันต้องลุ้น เอาล่ะไม่ไม่ไอ้แก้มน้องไม่ไม่ก่อนสิมา